ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการต่อสวิตช์เคสนะครับ เราจะต่อตามที่คู่มือแจ้งมานะครับ JFP1 นะครับ JFP1 จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ตามที่เขาแจ้งไว้เลยนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แนวทรงนี้นะครับ LED switch นะครับ LED switch LED switch HDD นะครับ LED นะครับ ก็ต่อตามรูปได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ต่อตามรูปก่อนนะครับ ถ้าไม่ติดยังไงค่อยแก้กันที่หลังนะครับ ตามด้วย Reset Switch นะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงข้ามก็เป็น Power Switch นะครับ Power Switch นะครับ ส่วนตัวนี้ Power LED นะครับ Power LED ด้านบนก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็ตามที่เขาแจ้งไว้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมครบแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนสายที่เหลือนะครับ ก็ถ้าไม่ต่อก็ไม่ต้องต่อนะครับ <laughs> มันจะเกินมาแล้วเนี่ย เราต้องหาสายมาต่อนะครับ ว่าจะต่อยังไงดีนะครับ ปกตินะครับ เคยทดลองมาก็ไม่ใช้เคสประมาณนี้นะครับ พัดลมแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันนะครับ